คบกันมานานยังครับ
นานแล้วครับ
นานมากแค่ไหนครับ
เจ็ด
ปีค่ะ
หนึ่งหนึ่งปีครับพี่
เมื่อกี้เจ็ดอะไรอะ
เจ็ดเดือน
<laughs> เราเข้าใจกันมากแค่ไหน
เข้าใจกัน
ใจอยู่นะพี่
แบบเข้าใจทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลย
เคยเป็นเมนเหมือนแฟนยัง
ยังยังไม่
เอ้ายังไม่ทุกเรื่องเอาเรื่องนี้ด้วยไหมฮะ
ลองลองดูก็ได้
<laughs> ทดลองเป็นประจำเดือนสิบนาทีถ้าทำได้ผมให้ห้าร้อยเคยดูช่องผมไหมครับ
เคยดูครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวกดติดตามอีกถ้าอย่างเงี้ย
กด
ติดตาม
ไอ้กดกดติดตามแล้วบวกอีกห้าร้อยเป็นพันหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ปกติเวลารับเงินฝั่งนู้นแหละครับ
โอเคฝั่งนี้แล้วก็
<laughs> ผมขออนุญาตติดนะฮะนี่มันต้องประมาณนี้ใช่ใช่ครับเกงในสีขาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมสอนวิธีใช้อันนี้ขึ้นอันนี้ลงอันนี้คือไม่มีอะไรเลยไม่มีอาการเลยครับแต่ว่าถ้ากดไปหนึ่งที่
เจ็บไหม
มันก็แรงอยู่นะ
<laughs> ทดลองเป็นประจำเดือนสิบนาที เริ่มเลย
เอ้ยรู้สึกยังไง
มัน
เอาเข้าใจเขาบ้างยัง
ไม่ไม่
จับมือดิ
จับมือ
เออเป็นเมนมันจะเป็นอะไรนักหนานึกออกปะ
เออ
มันอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวพาไปกินของอร่อยปุ๊บหายเลย
กินกินของอร่อยแล้วมันจะหายเหรอ่ไม่อยากเดินแล้วอู้ทำไมมันแรงขึ้นอ่ะ
ใช ไหนเธอดูซิว่าเราจะอยากได้ร้านไหน
ทำไมเธอดูสนุกวะ
เอ้าเขาไม่เจ็บนี่
<laughs>
อะอยากได้อันไหนเอาน่ารักน่ารักให้คนเป็นเมนเลือกตามใจเธอเอาปลาหมึกเหรอ
เอาเอาเอาปลาหมึก ได้
ทำไมอ่ะเธออันนี้น่ารักเนาะ
เอาอันนั้นก็ได้
ซื้อให้แล้วเธอชอบไหม
อ่ะเธอเลือกแล้วเหรอ
ใช่ของเธอที่เธออยากได้
ขอบคุณครับอันนี้คือเขาเลือกแล้วใช่ไหม
ใช่เธอเลือก
โอเค
ชอบไหม
ชอบชอบ
เขาก็ชอบเหมือนกันฮัลโหลว่าไง อ๋อไม่ใช่
อยากได้สีไหนอยากได้สีไหน
อยากได้สีชมพู
อ่ะถ้าได้สีชมพูจะกดหยุดได้ไหม
ถ้าได้ secret เดี๋ยวหยุดฮะ
โอ้โห secret มีสองตัวนะ
เอาเผลอๆ
อ่ะลองดู
อย่าปิดนะ
มันปิดยังไงนะ
อย่า
อธิบายตอนเป็นประจำเดือนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> มันก็หน่วงหน่วง อ๋อ
<laughs> ไปเราสิไปเราสิ
อ๋อไม่โอเค
เวลาเป็นประจำเดือนเราก็จะรู้สึกหน่วงของน้อยแค่นั้นแหละมาเราเปิดกัน
ต้องสีอะไรนะถึงจะหยุด
สีม่วงได้หยุด
มันสีม่วงปะ
สีฟ้า อดเดี๋ยวหนูขอเครื่องนี้กลับบ้านด้วย สนุกดีอ่ะ
สนุกอะไรไม่สนุก
ไปกันต่อจ้ะ
ไม่เอาไม่เดินแล้ว
หิวน้ำไหมเป็นเมนอ่ะ
ไม่หิวแล้วไม่อยากไป กดหยุดที
จะไม่ให้ถืออีกแล้ว
อู้อู้ ไม่เอาออกเอา หยุด
หยุดให้ละนะเตง
<laughs> เหงื่อออกเลย
ครบเวลาแล้วจ่ายจ่ายผมคืนพันหนึ่งผมไม่เล่นต่อเลย
ขอให้เขาลองได้ไหมอันหนึ่ง
<laughs> ลองไหมฮะ
อันเดียวเนี่ยตรงแขนตรงแขนอันเดียว
อะไรวะ
อ่าโอเคอ่า
อ่า ต้องรู้สึกด้วยกัน
อ่าลองลองลอง รู้สึกยังรู้สึกยังอันนี้สองอันนี้
เออตาออกนะ
อันนี้ อันนี้ที่เธอกดเขาตลอดทางนี่อันนี้
เอามาว่ะเอามาว่ะ มาอยู่ว่ะ
โอเคก่อนไปฝากวาร์ปให้หน่อย
ครับ
อังคารค่ะ TikTok อังคาร underscore K O O ค่ะ
TikTok ชื่อน้ำนิ่งไม่ใช่ประมงครับน้ำนิ่งน้ำนิ่งครับ